คู่บุเพันิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไงพงศบอกธาตย่อมเข้ากันได้โดยธาตุนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทำศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทำศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผู้เจ้ามีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาจะทําตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาระเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิดได้ยาลยเปืองโอ้โหจาระไม่เสมอกันมันต้องโอ้โหหนุนเลย เมียทำเท่านี้ปัวเออดีเธอทําเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้แหละนะอ่รักความจำเนีจาค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้ชาบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย <c oughs> ได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้แล้วก็สัมปรายะพบภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะ